อืม พี่เองครับผมจากช่อง Galactic Peace Studio วันนี้เราก็ ก็อย่างที่บอกนะครับ กูได้ของแล้วนะครับผม <laughs> ได้ของแล้วนะครับผม ของ Star Wars นั่นแหละนะ <coughs> สั่งซื้อมา ไม่นานนี่หรอก อาจจะจองนานแล้ว อันนี้เป็นของที่จองมานะครับผม นะฮะ ไอ้ตัวนี้ก็ตั้งโชว์ไว้นะครับผม แมนโด อ่า เดี๋ยวเราจะรีวิวสองอันอันใหม่เลยนะครับผม สองอัน สองอันนี้เลย ของเล่นสองอันนี้ figure สองอันนี้เลยนะครับผม มาแกะแม่งเลย ผมไม่ใช่พวกรีวิวของเก่งอะไรมากมายหรอกครับ กูก็แค่อยากอวดว่า นี่คือน้ำพักน้ำแรงที่กูทำมานะทั้งหมดนะครับผมนะ อ่า แกะตรงนี้ด้วย ไอ้คัตเตอร์เวยเนี่ย แกะยังวะ อ่า กูก็โง่ไง <laughs> เปิดกล่องเจอกล่อง เย็ดแค่เอาไงล่ะ อันนี้ Hasbro นะครับผม จาก Hasbro เลย Pre-order มา นะครับผม ก็สั่งซื้อใน Facebook นั่นแหละครับ หรือไม่ก็จากร้าน Star Fan Toy นะครับผม Star Fan Toy นะครับผม นะฮะ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณมาก ขอบคุณร้าน Star Fan Toy ด้วยนะครับผม ร้านนี้อยู่ใน Shopee นะครับผม อยู่ใน Shopee ด้วยครับผม แต่ว่าผมไม่ได้สั่งในตัวร้านจริงๆหรอก <laughs> สั่ง ผ่านทาง Facebook อีกทีนึงนะฮะ ผ่านทาง Facebook หรือ Shopee ก็ได้แล้วแต่ นะครับผม เอามาดูกัน เราจะได้อะไร เราจะได้อะไรเอ่ย กูรู้แหละว่าคนดูแม่งไม่ได้มาดูกูหรอก <laughs> เขามาดูเขาชื่อเขาชื่อตอนมันนั่นแหละ <laughs> มันคือการตลาดเว้ย เอ้ยตะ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  ทิ้งก่อน Star Wars Mandalorian ครับผมนะฮะ แต่อันนี้ จะ เป็นอีกเครดิตหนึ่งนะครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ Galactic Credit หรือเปล่า ใช่ใช่อันนี้น่าจะเป็นเรียกว่า Galactic Credit นะครับผม Mando Mando ในอีกชุดหนึ่งในแบบของ เอ่อ อัปเกรดแล้วนะครับผมอันนี้อัปเกรดแล้ว ค่อยๆแกะแล้วค่อยๆบรรจงกันดีกว่านะครับผม ขั้นตอนนี้กูแม่งเสียวชิบหาย ค่อยๆนะพ่อหนุ่ม ค่อยๆ อ่า โอ้ แกะแค่ข้างล่างว่ะ แกะแค่ข้างล่างว่ะ คุณคิดว่า คุณคิดว่าผมจะแกะแบบ มือเบาๆสะสมกล่องไหม อ๋อไม่ไม่ กูไม่ใช่คนอย่างนั้น เอ้ยรอบนี้ รอบนี้มีเจ๊เว้ยมีเจ๊แล้ว นี่ Imperial Credit นี่ Imperial Credit นะฮะ มา มาดูกันซิ มีอีกชั้นหนึ่ง ไอพ่น ไอพ่นหนาไอไอพ่นหนา ไอพ่นหนา แฟนคลับ Star Wars ที่เก็บสะสมของพวกนักสะสมของอะไรอย่างเงี้ยกำลังกรี๊ดแน่ๆเลย ดูสิ่งที่กูทำอยู่นะตอนนี้สิ แต่ละอย่างแม่ง <laughs> ทำไงได้ผมเป็นคนที่แบบว่า เออ ไม่ชอบอวดของไม่ชอบเก็บแบบเอามาตั้งโชว์อะไรอย่างเงี้ยเน้นใช้งานล้วนๆครับผมไม่ต้องห่วงเลยกรีดร้องตายหาก็เอาอันไปไป แต่กล่องเก็บไหมเก็บเก็บเป็นความทรงจำนี่แหละ อ่า นี่ปืนนะ มีปืนสั้น เก็บได้ไหม เก็บได้ไหม ไหนดูซิ อ่าดึงออกได้เหมือนกันโอเคเสียบปืนเข้าไปเลย เสียบปืนไปเลยโลกแพร่ ฟ้าฟ้าม่วงม่วงน้ำเงินน้ำเงินเอาสักสีหนึ่ง อืม โอเค อ่าแล้วเราก็ลอง ใส่ชุดกันดีกว่า นี่ ใส่ยากจัง นะ ได้ละ อืม เรียบร้อย นะครับผม นะ โอ้ ดูดี ดูดีในระดับหนึ่ง อืม นะครับผม แจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวปืนออกก่อน นะ เดี๋ยวมารีวิวกัน ความแตกต่างไอ้สองอันนี้มันแตกต่างกันตรงไหนนะครับผม นะฮะ ถ้าใครอยากรู้ว่า Mandalorian คือเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรตัวละครพวกนี้มีตัวสำคัญยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผม ไปดูใน Disney Plus Hotstar นะครับผม ถึงแม้ว่ากูจะ ขิงโฆษณาเขามากแค่ไหน อ่า ให้แนะนำให้คนดูไปดูก็ตามแต่ไอ้เหี้ยเขาก็ไม่ได้จ่ายค่าตัวให้กูอยู่ดีแหละนะฮะ ใจล้วนๆเลยครับผม เพราะ Disney มี Star Wars กูก็ทำหมดแล้วแหละครับ <laughs> Star Wars อยู่ค่ายไหนกูก็หนับหนุนหมดไอ้เหี้ย นะ นะ เอาวางไว้นี่ก่อน อ่า รีวิวแต่ละอย่างไปแล้วกันนะ นะ โอเค นะฮะ เอาวางไว้นี่ก่อน รีวิวเป็นขั้นเป็นตอนก่อนนะครับ ก็ รีวิว Mandalorian อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ในฉบับ อ่า เริ่มต้นเลยนะฮะ ในฉบับแบบเริ่มต้น เริ่มต้น เริ่มต้นเลย ก็คือ The Mandalorian ในฉบับ ฉบับแรกๆเลยครับผม ก็คือแบบ ก่อนที่จะเป็นเกาะเงินนะครับผม ตามในเนื้อเรื่องนะครับผม มันก็เป็นเกาะแบบนี้ก่อนนะ เกาะแบบนี้ก่อนนะฮะ นี่ เป็นเกราะแบบ หาอะไรหาหาชุดเกราะตามแถวย่านย่านสำเพ็งอะไรอย่างเงี้ยครับผมเอามาใส่ก่อนนะฮะ แต่ตัวหมวกอาจจะเป็นเอกลักษณ์มากเพราะว่าหมวกเป็นหมวกที่ทำมาจากเหล็กแบ็คอ่า beskar นะครับผม beskar หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ก็แล้วก็จะมี ของที่ระลึกก็คือเป็นคอลเลกชันนะครับผม Imperial Credit นะครับผมของ Mandalorian นะครับผมตัวนี้นะครับผม ก็นะฮะ Imperial Credit ในตามเนื้อเรื่องแล้วก็คือประมาณแบบว่าในเนื้อเรื่องนี้เอ่อ The Mandalorian จะอยู่ในช่วงเวลาหลังภาคหกหลัง จบภาคหกนะครับผมจบภาคหกนะครับผมใน Star Wars Canon นะครับผม episode หกนะครับผม Return of the Jedi นะครับผม กี่ปีไม่รู้นะครับผมแต่ว่า ก็คือเงิน Imperial Credit นะนะครับผมเมื่อก่อนมันมีค่ามากเลย เมื่อก่อนก่อนที่เป็นยุคจักรวรรดิ Imperial Credit หรือเงินของ จักรวรรดินะครับผม Galactic Empire นะครับผมก็ นะ ในแต่ละดวงดาวจะต้องมีเงินนี้ในการ ใช้จ่ายต่างๆนะครับผมใช้ใช้จ่ายอะไรก็ตามแต่นะครับผมต้องเป็น Imperial Credit เท่านั้นนะครับผมถามว่า Imperial Credit มาได้ยังไงนะครับผมก็ไปดูใน The Bad Batch นะครับผมใน episode สอง อ่าซีซั่นหนึ่ง episode สองตอนที่สองนะครับผมนะฮะลองไปดูกันได้นะครับผมขิงเงี้ยไอ้เหี้ย <laughs> ก็ มันก็เริ่มต้นมาก็เป็นชุดแบบนี้ก่อนเลยนะครับผมอันนี้ตอนแรกนะอันนี้คือตอนแรกนะครับผม ชุดก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ Imperial Credit นะ ดูดีดูดีของสะสมนะครับผม แล้วก็ตัว ต่อไปอันใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งแกะกล่องนะครับผมอ่าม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 า นี่ แมนโดนะครับผม The Mandalorian นะครับผมน่าจะอยู่ใน episode สอง น่าจะอยู่ใน episode สองหรือไม่ก็สามนี่แหละครับผมในซีซั่นแรกนะครับผมแมนโดที่เป็นชุดใหม่ใหม่เอี่ยมเลยนี่ดู เป็นชุดเงินเงินอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนหมวกเลยใช่ไหม ก็คือเป็นเหล็ก beskar ทั้งหมดอยากรู้ว่าพี่แกได้มาไงนะครับผมไปดูนะครับผมซีรีส์ The Mandalorian ซีซั่นที่หนึ่งซีซั่นที่หนึ่งบอกทุกอย่างเลยนะครับผมตัวไอตัวนี้นะครับผมนะฮะ แล้วแกก็ได้ เขาเรียกว่า jetpack jetpack เจ็ตแมงนะครับผมก็เป็น เหมือนพวก Mandalorian ที่เขาจะต้องมีกันนะครับผมก็คือ อ่าไอพ่นจรวดไอพ่นอะไรพวกนี้ที่ติดอยู่ข้างหลังนะครับผมนะฮะต้องมี ถ้าไม่มีมันไม่ใช่พวก Mandalorian แน่นอนนะครับผม <laughs> ตอนแรกตอนแรกของ Mandalorian เนี่ยตัวเอกของเราก็ยัง ตอนแรกก็ยังไม่มีหรอกนะครับผมเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็รู้เองว่าในซีซั่นหนึ่งมันได้มาได้ไงนะครับผม บอกก่อนเลยว่าขิงก่อนเลยนะครับป้ายยาก่อนเลยว่าโอ้โหกว่าจะได้อันนี้มาโคตรยากลำบากมากเลยนะ อ่า ป้ายยาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพวกมึงก็ไปดูกันนั่นแหละ สีก็ไม่ได้ดูแย่นะครับผม สีก็ไม่ได้ดูแย่ ก็ดูดี ดูดีนะครับผม โอ้ เพิ่งสังเกต นี่นี่นี่ ตรงไหล่ด้านขวานะครับผม ตรงนี้มันจะมีสัญลักษณ์ เนี่ยเป็นรูป เป็นรูปสัตว์ตัวหนึ่งนะครับผม อยากรู้ อยากรู้ว่ามันมีได้ยังไงนะครับผม ทำไมถึงมีบนตัวของเล่น ทำไมตัวในซีรีส์อันตัวแรกทำไมไม่มีนะครับผม ไปดูนะครับผม ไปดู The Mandalorian ซีซั่นที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็ตัวกล่องนี้มาพร้อมกับ อ่า อันนี้ครับผม เงินเครดิตนะ เงินเครดิต อันนี้คือ Galactic Credit นะครับผม คือเป็นสกุลเงินที่แบบว่า เป็นสกุลเงินกลางอะครับ เออ ใช่ ไอเงิน Galactic Credit เนี้ยสามารถมันใช้ตั้งแต่ในยุค อ่า สาธารณรัฐนู่นเลยนะครับผม ตั้งแต่ episode หนึ่ง episode หนึ่งถึงสามเลยนะครับผม ใน Star Wars ตั้งแต่ Phantom Menace ถึง Revenge of the Sith นะครับผม ภาคสามนะครับผม เนี่ยใช้เขาใช้สกุลเงินนี้กันอยู่นะครับผม อ่า Galactic Credit นะครับผม ผมไม่รู้ว่ามูลค่ามันเท่าไหร่นะครับผม แต่ที่แน่ๆก็คือหนึ่งเครดิตเหรียญทองก็ ก็เปรียบเทียบเหมือนกับประมาณแบบว่ามีเครดิต สีทอง เครดิตทอง เครดิตเงิน เครดิตทองแดงอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามอัตราก็แล้วกันไปนะครับผม ใครมีข้อมูลเกี่ยวกับอัตราเงินของเครดิตอะไรพวกนี้ผมก็บอกด้วยนะครับผม นะ แตกต่างนะ นี่นี่ เดี๋ยวกัน แมนโด แมนโดยืนเฉยกัน นี่ แตกต่างกัน เห็นไหม Imperial Credit ก็จะมีตาสัญลักษณ์จักรวรรดิ แต่ถ้าเป็น Galactic Credit นี่ก็จะเป็นเงินแบบแท่งๆ เป็นเงินแท่งๆอย่างนี้เลยนะครับผม เป็นเงินแท่งๆอย่างนี้เลย อืม ก็นะฮะ เอ ตามคำบรรยายในนี้แล้วกันนะ ก็คือในซีรีส์ในซีรีส์ The Mandalorian นะครับผม Imperial Credit เมื่อก่อนมันมีค่านะครับผม แต่หลังจากจักรวรรดิล่มสลายนะครับผม ก็ไม่มีประโยชน์อะนะนะ ก็เหมือนกับเราเอาเงินเก่า เงินเก่าไม่สามารถใช้ในเงินปัจจุบันได้อะไรอย่างนี้นะครับผม เหมือนเอาเงินเก่าในยุคสมัยรห้าอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าไงนะ อ่า เหมือนเอา เหมือนประมาณว่าเหมือนการเปลี่ยนยุคอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่ว่าเงิน Galactic Credit อย่างเงี้ยมันยังพอมีมูลค่าอยู่ไง มันเป็นสกุลเงินแบบ มันเป็นสกุลเงินแบบสากลไปเลยนะครับผม Galactic Credit ตามความเข้าใจของผมนะที่แปลมา ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยในหน้าที่ดีด้วยนะครับผม ไอ้พวกเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายมึงหยุดที่จะคีย์ มึงหยุดที่จะพิมพ์ด่ากูได้เลยนะครับผม เพราะกูไม่สนอยู่แล้วครับผม เพราะกูไม่เคยเข้าไปอ่านอยู่แล้วนะครับผม นอกจากมันเด้งขึ้นแล้วกูก็บล็อกพวกมึงนะครับผม <laughs> อันไหนที่มันพูดแล้วไม่สร้างสรรค์ผมก็บล็อกหมดนั่นแหละครับ เพราะว่าคนประเภทอย่างเงี้ยมันอยู่อยู่ไปก็ลกโลกไอ้เหี้ย ก็นะ เอ Galactic Credit นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า อ่าเขาใช้กันหรือเปล่าแต่เราเห็นเงินในมอนคารานะครับผมเป็นเงินสีฟ้าอ่ามึงสงสัยสิเงินมอนคาราเป็นแบบไหนนะครับผมไปดูนะครับผมซีรีส์ซีรีส์ The Mandalorian ซีซั่นหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับผมก็ผมก็ดูจบแล้วรอซีซั่นสามแต่ระหว่างรอนี้เดือนธันวาก็ Book of the Boba Fett นะครับผมอย่าลืมไปดูนะครับผมก็เดี๋ยวจะอัพคลิปนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยว ทำเรื่อง Disney Plus Hotstar อี พี ถัดไปเลยแล้วกันนะวันเนี้ยแต่หน้าแต่ไม่น่าจะลงวันนี้หรอกเพราะว่ากูโม้อยู่ <laughs> กูกูโม้แน่นอนเพราะว่ามีปัญหาเรื่องกล้องอันนี้ผมใช้กล้องโทรศัพท์อยู่นะครับผมผมไม่ได้ใช้กล้อง อ่ากล้องผ่านคอมอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ เดี๋ยว จะไปรีวิว Disney Plus Hotstar ว่ามีอะไรมาใหม่บ้างมีอะไรที่ผมอ่ารอ รอมานานมากมีเรื่องไหนที่รอมากมีดราม่าอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาอวยแล้วผมจะมาบ่นให้คุณทราบเองนะครับผมนะฮะก็ได้ละได้ของสะสมละ Galactic Credit นะครับผมอ่าไม่รู้มูลค่าเท่าไหร่ใครสามารถแปลได้บอกผมทีนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะมีเอ่อภาษาใน Star Wars ที่ เรียกว่าอะไรวะ <laughs> จำไม่ได้อีกแล้วแต่มันมีตัวภาษาบอกตัวเลขอยู่นะครับผมใช่มันมีภาษาตัวบอกตัวเลขอยู่ใน Galactic อ่า Galactic Galactic Credit นะครับผมก็มีอยู่นะครับผมก็ลองไปหาช่วยช่วยช่วยกันหาแล้วช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับผมใครที่เป็นแฟนคลับ Star Wars ก็ช่วยช่วยกันหน่อยนะครับผม นะฮะแล้วก็ปืนนี่ ปืนนี้จะดูดีมากมีสี อ่าแต่อันเก่าอันเก่า Mando Mando กล่องกล่องกล่องที่เป็นที่มี Imperial Credit นะครับผมดูนะ อันนี้เป็นสีเทาๆนะครับผมอันนี้เป็นสีไม้ไม้ ไม้ไม้หรือเปล่าไม่รู้โอ้โอ้ กูขอโทษ อ้อนะปืนแตกต่างกันอยู่นะครับผมแต่รายละเอียดแตกต่างกันมากนะครับผมอันใหม่กล่องใหม่กล่องใหม่ที่มีเงิน Galactic Credit นะครับผมปืนจะดูละเอียด นะครับผมปืนจะดูละเอียดมาก นะฮะ โอเคหมดปัญหาแล้วไอ้เหี้ยไม่มีอะไรแล้วสำหรับนี้ก็ขอสวัสดีแล้วขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ใครไม่ชอบก็เรื่องของมึงนะครับผม แล้วก็ ทำบุญให้กูด้วย